สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับ แนวทางนะคะ เล่นทั้งวันนะคะ แนวทางเล่นทั้งวันของวันที่หนึ่งนะคะ วันที่เราจะรวยกันแล้วก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี โชคดีเลยนะคะ ถูกหวยกันทุกหวยนะคะ เล่นเยอะเหนื่อยปวดหัวค่ะ แอดก็เหมือนจะไม่สบายแล้วนะคะ ปวดหัวเก่งเลขเยอะนะคะ แอดก็จะขอลงเลขให้รัวๆเลยนะคะ พรุ่งนี้ก็จะได้ไม่วุ่นวายกันเนาะ ทั้งเล่นทั้งวันฮานอยและหวยลาวแอดก็จะลงติดกันไปเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เล่นทั้งวันของวันที่หนึ่ง แต่ว่าแอดขอสรุปของวันที่ยี่สิบแปดให้ก่อนนะคะ สรุปคร่าวๆกับสี่ห้าหกค่ะ ก็มีได้บ้างหลุดบ้างนะคะ แต่ไปประมาณยี่สิบเจ็ดกระดาน สามตัวแต่ประมาณสิบสามกระดานนะคะ แอดก็ไม่ได้นับตอนกลางคืนด้วยนะคะ เพราะแอดก็ขี้เกียจเขียนเนาะ ดาวปกดาวีเราผ่านฉลุยนะคะ ดาวปกดาวีเราผ่านฉลุยเมื่อคืนก็เป็นที่ โอ้เลิศมากเลยนะคะ ลาวกาชาดก็แตกเลขทูบนะคะ ดาวีก็แตกเลข เอ่อ เลขผีบอกค่ะ เลขผีบอกจ้าจะออกหวยไหนทุกคน เขาบอกหวยไหนแล้วเราก็เอามาเล่นหวยฮานอยไม่เห็นออกเลยค่ะ <laughs> โอ้ย หงอยเหงาค่ะ ตัวเจาะเม็ดเดียวไม่แตกนะคะ ออกตามตูดเราค่ะ ศูนย์สามศูนย์สี่เนาะ หนึ่งสอง โอ้ ตัวเด่นของเมื่อวานออกดีแท้วะ แอดปวดหัวค่ะ กินยาไปแล้วหาวมากเลย ง่วงนอนมากค่ะนี่ เหลือฮานอย เหลือ เหลือ เหลือฮานอย เหลือหวยลาวเนาะ แอดยังไม่ได้คิดค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้แอดจะทำสมองให้โล่ง <laughs> จะทำให้สมองให้โล่งค่ะ ไม่ ไม่คิดหวยอะไรแล้วนะคะ พรุ่งนี้รอรับเงินอย่างเดียวนะคะ ก็เอาไปพิจารณากันดูนะคะ เล่นทั้งวันงวดที่ผ่านมาก็แตกสามตัวนะคะ สี่หนึ่งเจ็ดนะคะ ก็หา หาลองหาหยิบหาจับดูเอานะคะ เหมือนแอดจะลืม ศูนย์หนึ่งแปด แล้วก็ ศูนย์สามหนึ่ง นะคะ เลขเยอะเยอะ คิดตัวไหนได้ก็เขียนตัวนั้นละค่ะ แอดว่ามันต้องออกเลขแถวๆที่เราลุ้นกันทุกวันนี่แหละค่ะ แต่ว่าไม่รู้มันจะมาตัวไหนเนาะ ก็ขอให้ถูกขอให้โชคดีนะคะ ทุกคนซื้อไปเถอะค่ะ หวยสัญจร สู่เสิร์ชเอาไม่อยู่หรอกค่ะ แอดว่านะคะ สำหรับหวยสัญจรนะคะ แอดว่าต้องหลุดกันเป็นพวงนะคะ แต่ถ้าเข้าก็ดีใจด้วยนะคะ ถ้ามันเข้าก็ดีค่ะ ก็เข้าตามสูตรเราเราก็จะได้หมานกันเนาะ แอดว่ามันต้องออกเข้าป่าเข้าดงไปนู่นละค่ะ เอาออกตัวไหนก็ขอให้เป็นตัวที่เราซื้อนะคะหวยสัญจรขนาดไม่สัญจรยังตายเลยนับภาษาอะไรกับสัญจรเนาะ ออกทะเบียนรถข่อยนี่นะ ออกรถพ่อก็ได้สี่สองเจ็ดตามจนเหนื่อยแล้วนี่ สามเจ็ดเก้าวะ โอ้ยขออภัยนะคะง่วงกินยาไปแล้วปวดหัวค่ะแอดปวดหัว ลุ้นหวยเยอะปวดหัวเหนื่อยค่ะ ลุ้นจนเหงื่อแตกเหงื่อแตนโอ้ยมือเย็นหมดดมยาดมสามหลอด ยัดใส่รูนู้นแล้วก็ยัดใส่รูนี้โอ้ ใส่บักข้างหาหกเจ็ดกับบ่ถือพี่น้อง ดีได้เลขอื่นช่วยชีวิตนะคะตัวเจาะก็ไม่เท่าไหร่ค่ะตัวเจาะไม่เท่าไหร่นะคะวันนี้ จักแตกเอียงเนี่ยดอก ใครถูกอันไหนก็ดีใจด้วยค่ะดีใจด้วยใครจับทางถูกก็ดีใจด้วยใครไปถูกก็ดีใจด้วยค่ะแอดดีใจด้วยกับทุกคนนั่นแหละค่ะ ถูกสามตัวยิ่งดีใจหนักค่ะ สามตัวนี่มันคุ้มด้วยเนาะ วันนี้รู้สึกว่าฮานอยเราจะแตกไปสามนอยค่ะเราพลาดแค่นอยเดียวแค่แปดสองเจ็ดนะคะเป็นที่น่าเสียดายเพราะว่าแอดมีแปดสามเจ็ดมีสองแปดสาม สองหกเจ็ดสองแปดหนึ่งโอ้ย สองแปดหนึ่งที่จริงแอดน่าจะมีเนาะสี่เจ็ดสองนี่แอดวงไว้เลยเนาะ มันดันมาเป็นแปดสองเจ็ดอืมซุยดีเถอะวะ รอบปกนี่เมื่อก่อนน่ารักมากนะคะรอบปกเมื่อก่อนแอดแตกสามตัวกระจุยเลยนะคะมารอบปกนี่คือรอรับเงินโอ้เดี๋ยวนี้รอบปก ลุ้นขี้แตกเลยค่ะ รอบปกติหวยหวยฮานอยเนาะ ถือยากยากพี่น้องเดียวนี่ ลุ้นหวยจนปวดหัวอยู่ว่ะ เอามาค่ะเล่นทั้งวันของวันที่หนึ่งนะคะวันที่หนึ่งเจ็ดแปดเก้านะคะจับคู่ให้ไปที่ศูนย์เจ็ด ให้ไปที่เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองทำไมแอดให้เลขสูงจังวะ ตัวกันนะคะให้หกห้าหกสี่หกเจ็ดเจ็ดสี่หกสามนะคะกลับหัวเอานะคะกลับหัวเอาสามตัวให้หกเจ็ดสี่ศูนย์แปดห้าขอให้มีในนี้เนาะศูนย์ขอให้มีในนี้นะถ้ามีในเนี่ยถ้ามีใน ถ้ามันออกในเล่นทั้งวันทุกคนมากรีดใส่กับแอดได้เลยนะคะเพราะว่าแอดเอาทุกตัวจริงๆค่ะในสูตรเล่นทั้งวัน แอดจะไม่พลาดเหมือนงวดที่ผ่านมาแล้วค่ะงวดที่ผ่านมาได้สี่หนึ่งเจ็ดแต่มันได้น้อย ข่อยก็ไปใส่ตัวข่อยมากผู้แล้วปะค่ะนี่แอดก็จะตามเลขผีบอกนี่แหละค่ะเผื่อถูกนะคะไม่ถูกก็อย่าว่ากันเด้อเพิ่นก็มาห้องบอกจังสี่พี่น้อง จักแอดสีวาแนวใดดอก ก็เป็นเพียงความฝันนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นก็ไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ไม่ถูกหวยเราก็ถูกกินค่ะ มีสองอย่างนะคะ แต่ก็ขอให้เราถูกหวยกันเนาะ จับคู่นะคะ หกศูนย์เจ็ด หกศูนย์ห้า หกแปดเจ็ด หกแปดห้า นะคะ สี่ศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์ห้า สี่แปดเจ็ด สี่แปดห้า ทำไมแอดถึงชอบเอาสามตัวเล่นทั้งวันไปเล่นหวยไทยนะคะ เพราะว่าแอดถือว่าแอดคุมหมดแล้วนะคะ คุมหมดแล้วตัวที่จะมานะคะ แอดถือว่าแอดเจาะไปหมดแล้วสำหรับสามตัวหวยไทยที่จะมาแอดเอาในสูตรนี้นะคะ แต่ถ้าเล็ดลอด ไปจากนี้ก็ดวงละค่ะพี่น้อง คือสิบ่ถือ ถ้าไม่มีในนี้ก็บ่ถือค่ะ ถ้ามีในนี้ก็ได้กรีดค่ะ ถ้ามีในนี้นี่มาถามค่อยรู้ค่อยเป็นเศรษฐีค่ะ ค่อยใส่หนักทุกตัวนะคะ โดยเฉพาะเลขตัวเองนะคะ ศูนย์หนึ่งเจ็ด มีไหมเนี่ย ศูนย์หนึ่งเจ็ด แต่แอดไม่ค่อยได้ตัดเล่นสองตัวนะคะ สองตัวอั้นเยอะค่ะ แอดเลยใส่สามตัว สามตัวก็อั้นเยอะค่ะ จักอันตัวใดมันอันห้วยหอย แต่ว่าแอดซื้อได้หมดแล้วนะคะ พวกนี้ซื้อได้หมดแล้ว ขอให้มัน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ ทุกคน แอดปวดหัวค่ะ เพิ่งกินยาไปเจอหลับแล้วนี่จะได้ลงหวยฮานอยไหม แอดว่าจะลงให้เลยนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้แอดจะไม่คิดหวยไม่อะไรแล้วนะคะ ซื้ออย่างเดียวแล้วก็รอรับเงินอย่างเดียวเลยค่ะ เอาตามนี้นะคะ ตามนี้ตัดเล่นก็แบบที่สอนเอาเลยค่ะ แบบที่สอนเอาเลย แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ลองพิจารณากันดูที่วงกลมให้นี้เป็นเลขที่แอดถูกชะตานะคะ เป็นเลขที่แอดถูกชะตาช่วงนี้นะคะ เป็นเลขที่แอดถูกชะตา ตัวไหนที่วงให้แล้วก็คือตัวนั้นแหละค่ะ คือตัวที่แอดเน้นตัวไหนที่วงกลมนะคะ ตัวไหนที่ไม่ได้วงกลมก็ตามกำลังตามศรัทธานั่นแหละค่ะ ส่วนมากตัววงกลมไม่ค่อยออกนะคะ พอเวลาหวยออกแล้วแอดต้องวงกลมค่ะ เพราะวงกลมว่าเราเราเข้านอยไหนบ้างนะคะ ไม่ใช่มาบอกว่าหลังหวยออกค่อยวงกลมเด้วงกลมให้รู้ว่าเออตัวนี้เข้านะอะไรอย่างนี้ค่ะ ไม่ใช่ว่าวงกลมนี่ให้เป็นถูกนะคะ ให้ถูก แล้วก็ดูคลิปก่อนหน้าจะ หวยออกแล้วก็ดูคลิปหลังหวยออกได้ค่ะ มีตัวใดก็ถือตัวนั้นแหละพี่น้องเอ้ย แอดเมื่อย เอาสังเกตหวยเอาค่ะพรุ่งนี้สังเกตหวยเอา หวยที่เราเล่นทุกวันนี่แล้วเนาะสายเล่นเขาก็จะรู้กัน พูดก็พูดเถอะแอดยังไม่ได้จับชุดสิบแปดชุดเลยชิอู้เอายี่สิบชุดดีกว่าว่ะ แอดว่าแอดดักทุกตัวแล้วนะคะแอดดักทุกตัวถ้าออกนอกเหนือจากนี้ก็ แสดงว่าดวงเราไม่ถึงเขาแล้วล่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีนะคะ สำหรับคลิปนี้หมานหมานเด้อ สวัสดีจ้า